เอาแล้วใส่กันนะ99นะครับวนกลับมาซียังไงซียังไงซียังไงเรียบร้อยนะครับซีโดน99จัดไปเรียบร้อยนะครับกลางกองยังไง99เก็บไปหมดเก็บหมดครับตอนนี้เก็บหมดเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับใครมาอีกไหม
มีไนวิ่งตามมา
มีไนท์นะครับออกมานะเทาใส่แล้วบนซ้ายมายังไงบนซ้ายมามินไนท์กดดูโอ้ยมินไนท์ได้ว่ะมินไนท์ได้แต่ยังไงบีบีสวนคือ 99วิ่งมาหาซียังไงเปิดไปดิโรงเรียนเดียวกันก็ใส่กันหน่อยดิใส่กันหน่อยดิเอาดิเอาดิกดไปนะครับกดไปรัวไปยังไงกดไปใครอยู่ใครได้ใครได้ใครอยู่ยังไงซีกดรัวตอนนี้ซีคาบ้านหรือเปล่าเอาแยกมาสองทางยังไงแยกมาสองทางโดนเลยครับอย่างนี้แยกมาสองทางโดนสิครับอย่างนี้แยกซียังไงวนกับมันใส่กันดินั่งมังกรทุยไปเลยไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยใส่กันมายาวๆกดใส่ไปยาวยังไงซีกดไปรัวซีกดไปรัวยังไงเรียบร้อยโอ้โหซีวันนี้มาดีนะครับฟอร์มแชมป์หรือเปล่าตอนนี้นะครับช็อตนี้ใส่แล้วนะครับนัวไปนัวไปนะครับ
มาแล้วนะครับ อีจะได้ว่า พีเรียบร้อยนะครับ เปิดแล้วครับ
BP 99นะ BP 99ยังไงใครอยู่ให้ไป BP กดรัวตอนนี้ BP กดรัวกดไปรัวโอ้โหหายวับไปกับตาหายว่าแบบตาไม่ต้องต่อรองอะไรนะบีพียังไงมิดไนท์ลงมาโยกมาทีนึงโอ้โหดึงแทบไม่ทันนะเบรกเกือบแตกนะฟินิกบันมิดไนท์เอาข้างในเอาโหมิดไนท์ตรงนี้นี่เองมิดไนท์ตรงนี้เองมิดไนท์เปิดไปเปิดไปรัวยังไงเปิดไปรัวใครหมดไหมใครหมดไหมซีหมดไหมหมดไหมอย่างนี้หันหลังให้เหรอหันหลังให้หมดเหรอยังไง99วิ่งมาอีก99วิ่งมาอีกยังไงบีพีอยู่ไหนบีพีมาแล้วบีพีมายังบีพีมายังบีพีมายังมายังตอนนี้นะครับเขาใส่กันรัวอยู่ตอนนี้นะครับมิดไนท์99นะมิดไนท์99ยังไงบีพีมาแล้วนะครับยิงมาแล้วเปิดไปดินัวไปดินัวไปดิช็อตนี้นัวไปดินัวไปดินัวไปดิกดรัวไปกดรัวไปยังไงกดรัวไปยังไงโอ้โห
บันเมื่อกี้นะ
บีพีมาโอ้โหบีพีมาว่ะบีพีมารัวๆตอนนี้นะครับบอกว่ามีอีกไหมขออีกหน่อยนะครับไม่พอบอกเองนะอ้าวซีมินไนท์มาเข้าคนละทางแล้วตอนนี้เข้าคนละทางคนที่สวยก็คือบีพียังไงนะครับซีโยกหลอกทีนึงนะครับมินไนท์วิ่งมาเปิดแล้วตอนนี้มินไนท์อ้าวซีวิ่งเปิดมินไนท์ซะงั้นยังไงนะครับเก็บจากมินไนท์เข้ามาข้างในเก็บจากมินไนท์เข้ามาในเหยียบเข้ามาข้างในเหยียบเข้ามาข้างในยังไงซีก็รัวก็รัวยังไงยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะตัวนี้นะครับยังไม่หมดนะตอนนี้นะใส่กันไล่ไปเรื่อยๆนะมานะครับวนมาแล้วซียังไงซีไล่เก็บมาตอนนี้โอ้เจอมินไนท์มินไนท์ใส่ไปแล้วตอนนี้นะโอ้โหเปิดไปดิเปิดไปดิมังกรใส่ไปนะครับพายายุใส่ไปข้างหลังมาอีกข้างหลังมาไหมข้างหลังมาไหมตอนนี้นะครับโอ้ซีของจริงซีของจริงเก็บหมดนะมิดไนท์เทานะครับเอาแล้วตรงนี้ช็อตนี้เนี่ยเปิดกันยังเปิดกันยังจ้องหน้าทำไมจ้องหน้าทำไมใส่เลยนะครับมินไนท์ใส่ให้หมดไปใส่ไปดิชิงไป1
ไม่บอกมือเลย นะครับกำลังฝึก ครับโลตรงคาบ้าน
1 2อ่ะ1 2ไปดิ1 2 1 2อ่ะ1 2 1อ่ะเอาบีพีตกบาลงมายังไงบีพีตกบาลงมาบีพีตกมาลงมาข้างในโดนเก็บไปเรียบ99เก็บไปเรียบร้อยนะครับซีวิ่งมาเปิดกับบีพีเปิดกับบีพียังไงเปิดไปเปิดไปโอ้โห ตอนนี้นะครับสกอร์ซีรัวรัวมารัวมารัวมาตอนนี้นะครับไหลอยู่ไหลเป็นน้ำตอนนี้นะไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้นะครับยังอยู่นะยังอยู่นะยังอยู่นะครับสกอร์รัวรัวมายังไงยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะโอ้โห
ครับวิ่งมาฟอร์ม
เปิดก่อนได้ปุดหรือเปล่าเปิดก่อนได้ปุดโอ้โหซีกดรัวกดรัวยังไงกดรัวไปอีกโอ้โหงูเห่ายิงเยอะเยอะจัดอย่างนี้กดรัวไปอีกยังไงไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำเลยยังไงบีพีวิ่งมาวิ่งมาเอาหน่อยขอหน่อยตรงนี้นะขอหน่อยตรงนี้เอาดิเอาดิเปิดไปดิเปิดไปดิยังไงมีไหนวิ่งมาตามมีไหนวิ่งมาตามบีพียังไงบีพียังไงวงแตกตอนนี้บีพีวงแตกนะครับเหลือซีอีนี้อยู่ตรงไหนก็ดีนะคนจะชนะนะคนจะแชมป์นะครับเอาแล้วนะครับไล่มาข้างในไล่เข้าหามินไนท์มินไนท์โดนเก็บไปเรียบร้อยนะยังไงมีใครมาเติมกลางหรือเปล่าก็วิ่งมาเติมแล้วซีอีเหรอซีอีเหรอขอหน่อยเนี่ยขอหน่อยดิซีอีเหรอตายเป็นไหมซีอ่ะตายเป็นไหมอ่ะโอ้โห
location เอง
เจอกับ BP วิ่งมายังไงเปิดไหมยังไม่เปิดดึงกลับทีนึงนะครับเบรกเตือแตกนะยังไง
คนเหมือนกันนะ
BP 99 ต้องเปิดกันแล้วตอนนี้วิ่งมาผสมนะครับรวมร่างกันแล้วตอนนี้รวมร่างกันแล้วตอนนี้ยิงไปดิยิงไปดิใครอยู่ใครจะไปอ่ะอยู่ที่พาตัวนี้นะครับตัวแปรที่พาเลยพาฮิวฮิวฮิวไปรัวสีลงมาอีกโอ้โหสีลงมาอีกไล่กดเข้าไปข้างในไล่กดเข้าไปข้างในนะครับมิดไนท์อยู่ไหนมิดไนท์ตบบัฟมาไหมมิดไนท์ยังนะครับวิ่งมาตัดกลางรับยิงไปดีมังกรเลี้ยวกับหลังซะงั้นโอ้โหนะครับสีกดไปนะครับยิงไปหลังเหรอยังไงกดไปรัวกดไปรัวโอ้โหเปิดกันแล้วครับตอนนี้ซีกับ
ยังไม่ลงมา บนก็ตี
BP ยังไงเปิดกันนี่เปิดกันนี่ใครอยู่ใครไปโอ้ BP ไอ้ก้าวบนเข้าหลังบนเข้าหลังนะครับ BP เป็นอันนี้เหยียบไปหมดเลยนะครับก็เหยียบหายหมดเลยเหยียบหายทั้ง C ทั้ง BP ตอนนี้นะครับโอ้โหเหยียบหายไปโยกมาก็เปิดกันเลยครับตอนนี้เปิดโอ้โหซีทำไมเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหกดรัวๆเลยนี่นะยังไง
โยกของจริงว่ะ
BP มาอีก BP ตามมาเรื่อย BP ตามมาเรื่อยไล่กดเข้ามาข้างล่างไล่กดไล่มาข้างล่างไล่มาข้างล่างยังไงเจอหามพานกลางพานโดนยิงไปเรียบร้อยนะครับกลางพานโดนยิงเรียบร้อยยังไงมิดไนท์มิดไนท์ยังไงมิดไนท์เข้าหลัง BP มิดไนท์เข้าหลัง BP อยู่ข้างบนยังไงวิ่งไล่เก็บมันอยู่ตอนนี้วิ่งไล่เก็บมันอยู่ยังไงกดไปอีกกดไปอีกนะครับยังไม่หมดนะยังไม่หมดนะใส่ไปอีกมีเราใส่หมดนะครับกดไปเลยกดไปเลยรัวๆไปรัวๆไปตอนนี้นะครับยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะกดไปอีกกดไปอีกโอ้โหเรียบวนมาเอา99ตัดเข้าหลังยังไงยังไม่เข้านะครับโยกกลับทีนึงอู้นะครับสี่กดไม่หายไปตี้เลยนะครับตอนนี้นะครับยังไงยังไงนะยิงไปดิยิงไปดิไม่เข้าหรอ99เข้าไม่สุดหรอยังไงเข้าไม่สุดหรอเจอไปดิเจอไปดิอย่างนี้โอ้
ร้อยนะครับ
BP มาอีก BP ไม่มีอีกยิงไปนัวยิงไปนัวตอนนี้นะครับยิงไปนัวไล่ไปไล่สุดนะตอนนี้บ้าน BP นะบ้าน BP นะบ้านข้านะตอนนี้บ้านข้านะครับหลังมาดิบ้านข้าเหรอคาบ้านเลยว่ามินไนวิ่งเข้ามาใส่ BP ยังไงปู กด BP รัวๆกดยังไง BP ยังอยู่นะ BP อยู่ตอนนี้นะครับมินไนกดรัวๆโอ้โหตบบ้าอีกสีตบบ้าลงมาอีกยังไงครับยังไงตอนนี้ยังไง99ลงมาด้วยนะครับเอาไม่ต้องคุยกันแล้วนะครับใส่กันอย่างนี้แหละนะครับ20นาทีสุดท้ายใส่กันอย่างนี้แหละเปิดไปเลยนะครับนัวไปดินัวไปดิอย่างนี้นะเอาบ้านใครบ้านมันเดี๋ยวยังไงคาบ้านหรือเปล่ายังไงกดไปกดไปยับโอ้ซีเล่นยิ่งเล่นยิ่งดีว่ะกดไปรัวกดไปรัวยังไงยังไงโอ้โหซีมินไนนะครับมินไนยังไงไม่กล้าเข้าเบรกแทบแตกนะเมื่อกี้นะเบรกแตกเลยนะครับเผามาดิบนกลับมาดิเอาดิน้อยแต่ร้อยเปอร์น้อยแต่ร้อยเปอร์ยังไงกดไปกดไปมินไนกดไปเลยเอาดิเอาดิเชียร์ไม่ลองมาเชียร์ไม่ลองมายังไงกดไปเชียร์ไม่ลองมายังไงโอ้โหทำดีทำดีนะครับ99วิ่งเข้ามานะครับซีน่าจะเจอตรงกลางใส่แล้วนะครับนัวแล้วบีพีกดไปรัวกดไปรัวยังไงซีไม่โอ้โหซีเข้าหลัง99ยังไงกดไปกดไปนะครับซีขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะเมื่อกี้โดนขอหน่อยเถอะเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนว่ะเมื่อกี้โดนว่ะโอ้โหทำไมนะครับตอนนี้99ลงมาแล้วรูใครไม่สนใจตอนนี้รูใครไม่สนใจแล้วตอนนี้ใส่เลยอย่างเดียวเอาดินัวไปนัวไปตรงนี้นะโอ้วิ่งก่อนขอวิ่งก่อนแป๊บนึง
ครับเจอมาคือ วงแตกแล้ว เข้าไปทำไม
ขอวิ่งก่อนแป๊บนึงเอาดิเอาดินัวไปนัวไปรูมินไหนเหรอมินไหนเหรอรูมินไหนเหรออย่างงี้เก็บไปนะครับซีเก็บไปรัวๆนะครับขอเปลี่ยนชื่อเลยเถอะขอเปลี่ยนชื่อเถอะเป็นรูซีแล้วกันเอายิงไปดิซียิงยิงกดไปกดไปรัวกดไปรัวอย่างงี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่หมดยังไม่หมดตอนนี้เติมง่ายดีตรงนี้เนี่ยเติมง่ายดีนะครับกดไปรัวนะครับซียังอยู่นะตอนนี้นะซีต้องวิ่งมาตั้งหลักนะซีต้องวิ่งมาตั้งหลักนะครับ99วิ่งมาแล้วยังไงเอาไหมเปิดไหมเปิดไหมอย่าโยกกลับอย่างนั้นสิครับอย่าโยกกลับอย่างนั้นสิหลายใจไม่ดีต้องเปิดแล้วนะต้องเปิดไม่เปิดซีจะวิ่งเปิดอย่างนี้แหละครับ99เสียเปรียบนะเมื่อกี้นะต้องวิ่งใส่นะต้องวิ่งใส่นะโอ้โหให้ซีตั้งหลักได้นะครับ
ใจอย่างนี้ไม่ยังไง
skill delay ทันเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะหลายใจนะ2ช็อตแล้วนะ99นะยิงมาบีพีก็มาต่อยังไงดิยิงดิ มังกรกับหลังไงมังกรเหลียวหลังไง <laughs> กดไปกดไปนะครับมีไหนมาต่ออีกมีไหนมาต่อยังไงวิ่งมาเปิดไปเปิดไปนัวไปนัวไปอีกนัวไปยังไม่หมดนะ99ตกบาลงมาอีก99ตกบาลงมายังไม่หมดนะตอนนี้ไม่หมดนะยังไงวิ่งตามมาติดวิ่งตามมาติดนะครับยังไง ยิงไปดิรถแท็กซี่เหรอยังไงยิงไปดิเปิดไปเลยเปิดไปเลยอย่างงี้เปิดไปเลย99ต้องเปิดแล้วนะครับต้องลุยแล้วต้องลุยแล้วครับมีไหนยังไงหมดมีไหนหมดไปแล้วนะครับยังไงเหลือนิดหน่อยนะเหลือกิวฟินเหลือบีพีเปิดกับ99ไปแล้วตอนนี้เปิดดิเอาดีนัวไปดินัวไปดิอย่างงี้ช็อตนี้นะนัวไปดินัวไปดิหลังหักไปหลังหักไหมยังไงหลังหักไหมไล่ตามอยู่นี้ไล่ตามอยู่ยังไงโอ้โหนัวไปนัวไปบีพียังเหลือบีพียังเหลือนะครับบีพียังเหลือ99ยังอยู่นะ99อยู่เหลือคอร์ตี้2ตี้นะครับ
แล้วตอนนี้ KFC
CE วิ่งมาเคมหน่อยแล้วกัน CE ก็มาเหลือนี่ยิงไม่ดียังไงยังไงเปิดไปดิเปิดไปดิมังกรใส่ไปนะเหลียวหลังเหลียวหน้ายิงไปดิยิงไปยิงไปโอ้โหมีไหนไม่มีไหนไม่ช็อตอย่างนี้แหละครับบอกแล้วว่ามันจะเดือดมันจะเดือดอย่างนี้แหละวิ่งใส่ไปวิ่งใส่ไปเอานัวไปกดไปอีกรัวไปรัวไปให้หมดให้หมดโอ้โหพี่อีกยังไงเอาดิเอาดิพี่ใส่หมดโคตรมันโคตรมันทุกคนโคตรมันเลยยังไงยิงไปดิข้างในเหรอบ้านใครวะบ้านใครไม่สนใจอย่างนี้ยิงไปอีกยิงไปอีกใส่ไปใส่ไปให้หมดใส่ไปให้หมดยังไงไล่เก็บให้หมดเก็บให้หมดไหมลิงล็อกดีเบตล็อกดีเข้าเจอกับซีอย่างนี้ซีกดไปรัวๆยังไงซีเข้าหลัง99ตัวนี้นะครับบีพีวิ่งมาเปิดอีกตัวนี้บีพีวิ่งมาเปิดยังไงซีต้องวิ่งต้องวิ่งก่อนต้องวิ่งก่อนสาหัสตอนนี้สาหัสนะชนกับ99ไปเมื่อกี้นะครับเหลือมินไนท์วิ่งมาหามินไนท์ยังไงเอาดิต่างคนต่างสาหัสอย่างนี้วัดใจกันไปอยู่ที่พาตอนนี้นะครับอยู่ที่พาแล้วใครฮิวใครได้ตอนนี้ใครฮิวใครได้เหลือตีเดียวก็ได้นะเหลือตีเดียวเหลือตีเดียวก็เสียวได้ได้ไงกดไปรัวบีพีมาช็อตนี้บีพีมานะครับ99ตกบาลงมาอีก99ตกบาลงมาต่อแล้วนะครับยังไง
ยิงไปนิดเดียว ตัวไหนยิงซะ โอ้ทำ ล็อกอะไร
ยังไงดี ยังไงดียังไง99ตกบาลงมาซีก็ตามมาติดๆนะยังไงนะครับวิ่งตามกันมาตอนนี้นะครับใครอยู่ใครจะไปใครอมตะเปิดแล้วตอนนี้เอา99กดไป10ตัวได้10ตัวได้ยังไงซีหันมาสวนยังไงซีหันมาสวนเอาดิใส่กับ9ไปดิใส่ไปดิยังไงยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหซีวิ่งไล่เก็บหมดเลยตอนนี้นะครับหมดเรียบร้อยนะตอนนี้นะครับมีไหนตกบาลลงมายังไงฉันให้ตายเถอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าจะทรมานนี้เปิดดิเอาดิยิงข้าเหรอยิงเพื่อนข้าเหรอยังไงเอาดิน้อยแต่ร้อยเปอร์ว่ะมีไหนน้อยแต่ร้อยเปอร์ว่ะเอาดิมีไหนเอาดิผมเชียร์อยู่มีไหนลุยเลยลุยเลยยังไงกดไปนะครับกดไปชอบมวยรองเก่ากาวิ่งมาใส่เพื่อนข้าเหรอเมื่อกี้ใส่เพื่อนข้าเหรอวิ่งมาเจอกันเสาร้อนแล้วนะครับมุมอร่อยเหรอ99เปิดดิ99เปิดดิยังไงมีไหนกดรัวก็มีไหนกดรัวบอกแล้วมุมอร่อยดูดิดูดิมุมอร่อยมุมอร่อยใส่กันไปดิใส่กันไปตอนนี้มุมอร่อยมาดิใครเข้ามาโอ้ดู99อยู่ข้างนอก
มิดไนท์ โอ้ใส่กันแล้วกัน
ใส่กันแล้วนัวดินัวดิตัวนี้โอ้มีไหนก็รัวมีไหนก็รัวยังไงโอ้โหตายหมด99ตายหมดมุมอร่อยบอกแล้วอย่าไปแหย่มมัน <laughs> มุมนี้ห้ามเข้าไปแหย่มเด็ดขาดนะครับยิงมาดิซีเหรอซีก็ซีดิมินไหนอยู่เนี้ยมินไหนดูดิดูดิดูสกอร์ดิดูสกอร์รัวโอ้โหมินไหนรัวเก็บหมดเลยมินไหนเก็บหมดเลยช็อตนี้โอ้โหดูดิเอ้ยมุมอร่อยอะมุมอร่อยอะ <laughs> โอ้มุมอร่อยบอกแล้วมุมอร่อยอย่ามาอย่างเงี้ยมาก็คนเดียว พิมพ์ก่อนขอพิมพ์ก่อนนะ มุมอร่อย มุมอร่อย โอ้โหช็อตนี้ โอ้โห ใส่กันนวลตอนนี้นะครับโอ้โหเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดก่อนได้ปุดโอ้โห อย่างเกรียนมุมนี้นะใครเป็นคนคิดวะ มุมตรงนี้นะแล้วก็มายืนทับหัวกันเลยนะโอ้โหอย่างเกรียน เหลี่ยมบางสุดยอดมาก <laughs> GP บอกว่าเหลี่ยมบางสุดยอดมาก <laughs> นวลไปครับนวลไปต่อนวลไปต่อซีวิ่งมาดิมุมอร่อยเหรอมุมอร่อยแล้วดิใส่ไปดิใส่ดิเล่นนิดนึงนะสีสันนะสีสันนะนิดนึงนะเอาดิเอาดิกดไปรัวซีโอ้โหซีอยู่ข้างในเอ้ยมีนายอยู่ข้างในมีนายอยู่ข้างนอกมีนายอยู่ข้างนอกไงวิ่งมานะครับบีพีวิ่งมาซียังไงกดไปรัวๆกดไปรัวๆยังไงมุมไม่อร่อยแล้วมุมนี้มุมไม่อร่อยแล้วอย่างนี้มุมเยอะอย่างนี้มุมเยอะมุมเยอะใส่ไปดิใส่ไปดิกดไปอีกกดไปอีกซีรัวๆซีรัวๆตอนนี้โอ้โหฟอร์มแชมป์จริงๆว่ะซีวันนี้นะครับเล่นยังไงก็ดีนะดีไปหมดทุกอย่างนะครับนี่99วิ่งมาต่อเอาดิ99วิ่งมาต่อมาต่อเหรอมาต่อเหรอยังไงขออีกเนี่ยขอมีอีก10 99ไหมอย่างเงี้ย10 99ไหมครับโอ้โหเก็บหมดเลยว่า แต่99ก็ยังอยู่หน้าต่างเหลือคนละตี้นะดูดิ เหลือคนละตี้นะโอ้โหพระคือตัวแปรสำคัญจริงๆนะครับมิดไนท์วิ่ง